คุณไม่เหลืออะไรแล้วไงก็นี่ครับถ้าเรื่องการนัดหมายมันต้องมีการกำหนดเพราะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมระยะเวลานัดที่ไม่มีการระบุวันเนี่ยในการเลื่อนเนี่ย มันก็มีข้อสงสัยหลายประการจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าครับรัฐบาลปัจจุบันนี้ จะมีโอกาสได้ไปเจรจาหรือเปล่าหรือจะเป็นรัฐบาลหน้า ความจริงก็มีหลากหลายเรื่องราวนะครับวันนี้ก็ได้พูดคุยกับพี่นกเขามีความคืบหน้า
อืม
ในบางกระบวนการ
อืม
เพียงแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะให้ข่าวณเวลานี้
อ๋อ
แต่ว่าก่อนสิ้นเดือน นะครับสักหนึ่งวันเนี่ย ก็คงจะเห็นความชัดเจนว่า
อืม
มีความคืบหน้าในส่วนไหนและก็เกี่ยวข้อง กับนะครับผลลัพธ์ทาง การเมืองของประเทศไทยอย่างกว้างขวาง
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าในณขณะนี้ก็เป็นเรื่องที่นำมาพูดก่อนไม่ได้แต่ว่า มันจะเห็นข่าวหลัง
อืม
ว่าทิศทางต่อไปจากนี้นั้น จะเดินกันอย่างไร ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับ เรื่องปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ การประโคมโหมตั้งแต่คุณทักษิณลงไปแล้วไปขออภัย แล้วก็อันวาฮิบราฮิมเนี่ย ก่อนจะกลับอมพระมาพูดเนี่ย ก็คุยกับ นายกรัฐมนตรี คุยกับพ่อของนายก ข้ามไปถึงเรื่องพม่าด้วย แต่ปรากฏว่า หลังจากนั้น ความไม่สงบในพม่า การรบราฆ่าฟัน ก็รุนแรงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ
อ๋อ
มีการประทะนะครับคนที่อยู่ตะเข็บชายแดนเนี่ยได้ยินเนี่ยหนัก ส่วน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ที่จะเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าเนี่ย เปลี่ยนอีท่าไหนเนี่ยสามเณรก็ยังถูกฆ่า
อืม
พระก็ได้รับความบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นท่วงทำนองที่คิดว่า อะไรก็ได้นะมันไม่ใช่ เพราะต้องยอมรับความเป็นจริงว่าหลักคิดผิดเนี่ย ตั้งแต่ปี 2547 จนกระทั่งบัดนี้ 21 ปีแล้วเนี่ย3จังหวัดชายแดนภาคใต้ และบางอำเภอในจังหวัดสงขลานั้น ยังกลับไปที่จุดเดิมยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ใครก็ตามที่ไปใช้ความรู้สึก ว่าข้าพเจ้า คือศูนย์กลางของจักรวาล สร้างเรื่องก็ได้ สร้างความสงบก็ได้ ความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย เพราะว่าหลังจาก ลงไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็เสียงตูมตามตูมตามกันตามลำดับ เจรจากับอันวาฮิบราอิม นะครับก็ท้ายที่สุด ทั้งระเบิดทั้งเสียงปืน นะครับดังหนักยิ่งกว่าเดิม ปัญหาก็คือว่า รัฐบาลและฝ่ายความมั่นคงเนี่ย ในซีกของนักการเมืองเนี่ย คุณไม่รู้ปัญหาหรือไง เพราะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ ในการแก้ไขปัญหาของชาติ ในแต่ละเรื่องเนี่ย ที่มันสำเร็จได้ คือทุกอย่างทำอย่างเงียบเชียบ ทำอย่างนี้นะครับสร้างความเข้าใจ เหมือนตอนที่พลเอกเปรมพลเอกชวลิตยงใจยุทธ ซึ่งรับพระบรมราโชบายจากรัชกาลที่9มา ทำเรื่อง นะครับยุติสงครามกลางเมือง ตายฟากฝั่งรับเป็นหมื่นเนี่ย คนในบ้านเมืองเนี่ยนะครับในระหว่างการทำไม่มีใครรับรู้เลย หน้านี้นะครับแทบจะไม่เห็น มาเห็นเอาตอนผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาความไม่สงบนั้น คุยไปด้วยโม้ไปด้วย ไม่มีวันที่จะแก้ไขปัญหาใดๆได้ หรือจะเอาหน้าไปด้วยเอาผลงานไปด้วย ทั้งที่รากลึกของปัญหาเนี่ยความเป็นจริงก็ ตอนสงครามกับพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยอาณาเขตกว้างขวางมากกว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้มาก เพราะทั่วทั้งประเทศ นะครับในแต่ละภูมิในแต่ ฐานที่มั่น ในแต่ละ สงคราม ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า ยุคนี้นะครับยุคก่อนหน้านั้นเนี่ย คนในหมู่บ้านเนี่ยเวลาไปเกณฑ์ทหารเนี่ย นะครับจะเป็นจะตายขึ้นมาให้ได้ และส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ คนที่จับได้ใบแดงโดยส่วนใหญ่คือ คนที่มีเมียมีลูกแล้ว และพระ นะครับผมจีวรไปนี่รอดยากทุกที
อืม
แต่ว่านี่นะครับ ผลลัพธ์ก็คือว่า ไปสี่กลับหนึ่ง ไปสี่กลับสอง เพราะว่าต้องมารบราฆ่าฟันกับคนไทยด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยนะครับ ในการไปเกณฑ์ทหารในยุคนั้นเนี่ย เป็นการเดิมพันว่าจะได้กลับมาหรือไม่ก็คือส่งไปรบมีกระบวนการฝึก ซึ่ง จะแตกต่างจากการเกณฑ์ทหารยุคปัจจุบัน ยุคนั้นเนี่ยนะครับคนอายุ 21 ปีเนี่ยจับได้ใบแดงไปฝึกแล้วก็ประจำ แล้วก็ไปรบ แล้วก็ไปตาย บาดเจ็บหรือจะรอดตายมา ในป่าก็เฉกเช่นเดียวกัน นักศึกษาชาวนานะครับกรรมกร ก็จับอาวุธสู้กับรัฐบาล ก็ตายเนี่ยนะครับในป่าเขาลำเนาไพร ก็เป็นจำนวนมาก ตัวเลขตายก็แทบจะไม่ได้แตกต่างกัน ซีกของรัฐบาล ก็ จัดงานพระราชทานเพลิงศพที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน ปีหนึ่งก็ร่วมพัน ซีกของพรรคคอมมิวนิสต์กองทัพปลดแอกแห่งประเทศไทย ตามป่าเขาลำเนาไพรณแต่ละฐานที่มั่น ตัวเลขก็ไม่ได้ต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับณวันนี้ตัวเลขความตาย ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ผมว่าตัวเลขนี้ใกล้เคียง กับเนี่ยนะครับสงครามระหว่างรัฐบาล กับพรรคคอมมิวนิสต์ถือว่าใกล้เคียงกันละนะครับเพราะว่าตัวเลขจะร่วม 20,000 ละ ก็ถือว่า เป็นตัวเลขระนาบเดียวกัน ผมพยายามแนะนำว่านะครับในช่วงที่ พลเอกชวลิตเนี่ยนะครับอยู่ในวัย 93 นะครับเข้า 94 เนี่ย ที่ยังพอจะสื่อสารอะไรกันได้ และบรรดาทีมงาน ที่ยังมีความแข็งแรงอยู่ วัยก็ 90 ขึ้นกันแทบทั้งสิ้นละ ควรที่จะไปขอความรู้ เพราะพลเอกชวลิตไปทำกับนายทหารที่ติดตามนั้นเนี่ย คือการสร้างความเข้าใจตั้งแต่สหายนำในเมือง เจรจากันทีละคน ไม่ได้จบเนี่ยนะครับภายในวันเดียวของแต่ละคน พูดจนกระทั่งสร้างความเข้าใจ และมีความไว้เนื้อเชื่อใจ จึงไปหน้าฐานที่มั่นซึ่งเดิมพันสูงมาก ถ้าสหายเนี่ยครับกองทัพปลดแอกที่อยู่ในป่าเนี่ย ไม่ไว้วางใจพลเอกชวลิตก็ฆ่าเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับและขณะเดียวกันถ้าพลเอกชวลิตไม่ซื่อสัตย์กับเขา นะครับเอาพิกัดมาเนี่ยแล้วก็เอาเครื่องบินและกองทัพไปถล่มก็ได้ แต่เพราะว่าต่างฝ่ายต่างไว้เนื้อเชื่อใจ และไม่ปรากฏเป็นข่าว แต่ละเรื่องคนมารู้ภายหลังทั้งสิ้น ปัญหามันจึงแก้ได้ หรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยครับในยุทธภูมิเวียดนามที่ยกทัพมาประชิดไทย หลังจากชนะอเมริกาและอเมริกาเนี่ย นะครับ ก็ทิ้งประเทศไทยเลยว่าเถอะ พลเอกชวลิตพลเอกพัฒน์ นะครับขณะนั้นเนี่ยนะครับยังเป็นนายทหารที่ยังยศไม่มาก ก็เดินทางไปเจรจาล่วงหน้ากับทางการจีน โดยในยื่นเขียนใบลาออกไว้ล่วงหน้าถ้าเกิดงานผิดพลาด แต่ทุกคนจะไม่แลเห็น ว่าเนี่ยนะครับว่าได้มีการเจรจาเรื่องลักษณะนี้ มารู้ในตอนเห็นผลไปแล้วนะครับบทบาทของแต่ละคนก็ว่ากันไป ทีนี้เนี่ยนะครับ เรื่องการแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในช่วง ถัดจากนี้เรียงกันไปไม่กี่วัน เน้นงานอีเวนต์ เน้นโปรประกันดา และก็ได้รับความชิบหายไม่ใช่ความสำเร็จเห็นไหม เพราะฉะนั้นไอ้ฝีมือคนในอดีต นะครับที่ไปแก้ไขปัญหาอย่าว่าแต่เฉพาะ นะครับปัญหาระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์กับรัฐบาลไทย ไปจัดการปัญหาในกัมพูชา
อืม
บางเรื่องไปจัดการในพม่า
ใช่ค่ะ
นะครับจัดการในมาเลเซีย เงียบเชียบ นะครับมารู้ภายหลัง ประวัติเนี่ยนะครับมาจารจดภายหลังแทบทั้งสิ้นหลังจากทุกอย่างได้ยุติแล้ว ไม่มีใครเอาหน้าไม่มีใครเอานะครับเอาชื่อเสียงเกียรติยศ นะครับประดับส่วนตัว
อืม
ทุกคนคิดเรื่องชาติบ้านเมือง คำสรรเสริญเยินยอเนี่ยเกิดขึ้นทุกอย่างนี่จบสิ้นแล้ว
อืม
และเจ้าตัวก็ไม่ค่อยที่จะอธิบาย นะครับเป็นเรื่องที่คนอื่นมาเขียนชีวประวัติเรื่องราว นี่ก็คือคนที่จิตเป็นรัฐบุรุษ เขาจะคิดเฉกเช่นนี้ ส่วนจิตนะครับคนที่เป็นนักเลือกตั้ง นักโปรปกันด้า คือพูดได้พูดเอา
อา
นะครับ ปีนี้จะเห็นวี่แววปีหน้าก็สงบ
ค่ะ
เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า ทั้งที่บริบทมันไม่เหมือนกันเลย และท้ายที่สุดความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ย คือพูดง่ายๆว่า ความเป็นจริงมันก็ลุ่มลุ่มดอนดอนแล้ว แต่พอโชว์ power โชว์ proud เนี่ย เขาก็โชว์กลับเข้ามาบ้าง
อืม
และพอโชว์กลับเห็นไหมความซึ่งความหายนะทั้งปวงเนี่ย มันยิ่งห่างไกลในเรื่องความสงบ
ใช่ค่ะ
ความเป็นจริงเนี่ยนะครับ ถ้าเราได้คน ที่เนี่ยนะครับไม่ต้องการหน้า ไม่ต้องการชื่อเสียง ลาภยศสรรเสริญเนี่ย และมากด้วยบารมีเนี่ย สามารถเนี่ยนะครับเจรจาเรื่องราวต่างๆ เพราะเนี่ยนะครับทั้งรัฐ ทั้งประชาชน ในแต่ละส่วนเนี่ย21 ปีความจริงในก่อนหน้านี้มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และก็ทำทุกอย่างอย่างเงียบเชียบคือการเจรจาใดๆเนี่ยครับต่อหน้าสื่อมวลชนเนี่ย มันจะโชว์
อืม
แต่ว่าเนี่ยนะครับ
เหมือนทรัมป์กับเซเลนสกี้ใช่ไหมคะ
โชว์นะครับนี่ก็ชิบหาย นะครับหาอะไรไม่ได้เนี่ยนะครับก็ นะครับแต่ว่าไอ้นั่นหนักแล้วของไทยหนักกว่า
อืม
นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งว่าการแก้ไขปัญหาถ้ามันแก้ง่ายด้วยลมปากสั้นๆเนี่ย21 ปีละ และเปลี่ยนมาหลายรัฐบาล ทุกซีกทุกภาคทุกรูปแบบ
อืม จะเลือกตั้งหรือทหารหรือใดๆ
แล้วก็ซีกทั้งนะครับแต่ละฝากฝั่งที่ต่อสู้การเมืองผ่านมาก็สลับ กันไปแก้ไขปัญหา ผมเคยยืนอภิปรายเรื่องนี้เรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้สมัยเป็นผู้แทน ผมบอกว่าเรื่องนี้ต้องเกินวาระการเมือง ต้องเป็นวาระบ้านเมือง และไม่ควรจะนำมาเป็นเครื่องมือ ที่จะเป็นประโยชน์ทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็ตาม ถ้าความสงบเกิดได้เนี่ย แผ่นดินและประเทศจะได้หน้าไม่ใช่ว่าใครจะได้หน้า มันคือความผาสุกของประเทศ และต้องยอมรับความเป็นจริงกันว่า แต่ละฝ่ายที่มีหน้าที่นั้นเนี่ย ต่างฝ่ายต่างก็แก้ไขไม่สำเร็จทุกฝ่าย แต่ต้นเหตุมาจากสมัยรัฐบาลคุณทักษิณเนี่ย ซึ่งเป็นปฐมบทของนโยบายผิดพลาด ก็คือพอไปยกเลิกพตท43ยกเลิกสบตซึ่งเขาวางกลไก นะครับรายละเอียดปลีกย่อยมาก นะครับเช่นการวางสายวางมันเป็นองค์กรที่มันเป็นเครือข่าย ซึ่งเขารู้ว่านะครับจะควบคุมสถานการณ์อย่างไร แม้ว่ามันไม่ได้เบ็ดเสร็จ 100% แต่ 80% เขาควบคุมได้ นะครับปัจจุบัน 20% เนี่ย ที่ควบคุมได้ 80% ควบคุมไม่ได้เห็นไหม เพราะฉะนั้นในการตัดสินใจผิดพลาดเนี่ยและต่อมารัฐบาลภายหลังก็เอากลับมา สถานการณ์มันยากแล้ว
อืม
เห็นไหม นี่ก็เป็นตัวอย่างที่สำคัญมากที่สุด ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ ประเทศไทยปกติมีหน้าที่แก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ให้กับชาติอื่น เราเดินมาถึงจุดที่ชาติอื่นมาแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ให้กับประเทศเราซึ่งไม่มีวันที่จะแก้ไขได้ และรวมกระทั่งเนี่ยนะครับท่วงทำนองของอันวาอิบราฮิมเนี่ย ซึ่งเนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองในการเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างไรในมาเลเซียเหมือนกัน ก็ลูกผีลูกคนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจที่มาเรื่องอมพระ เนี่ยนะครับ ทีนี้ เรื่องกรณีของสหรัฐอเมริกาเหมือนกัน
ค่ะ
คือนะครับรัฐบาลเนี่ย คือคุณไม่ตั้งข้อสังเกต ว่าเขาเรียงลำดับ ว่าก่อนเนี่ยนะครับที่จะมีปัญหาเรื่องกำแพงภาษีของทรัมป์เนี่ย ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องอุยกูร์
ใช่ค่ะ
เห็นไหมเราเป็นชาติเดียว ที่ผู้นำรัฐบาล รัฐมนตรีข้าราชการที่เกี่ยวข้อง ถูกอเมริกาขึ้นแบล็คลิสต์ ห้ามเข้าประเทศ นะครับ ซึ่งความจริงก็เป็นเรื่องใหญ่นะ สมัยเนี่ยนะครับคุณณรงค์วงศ์วรรณเนี่ย มีเพียงแค่ชื่อแบล็คลิสต์ห้ามเข้าประเทศสหรัฐ ตำแหน่งนายกนะครับก็พินาศย่อยยับปลิว
ปลิว
นะครับ ทีนี้ พอมาครั้งนี้เหมือนกันใช่ไหม เขาจัดการคนที่จะมาเป็นคู่เจรจากันไปก่อนละ
อืมนั่นก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศ
รัฐมนตรีต่างประเทศนายกรัฐมนตรี
อืม
เพราะถูกขึ้นบัญชีดำแบล็คลิสต์ห้ามเข้าสหรัฐอเมริกา
โอ้เห็นข่าวแวบๆว่าคุณอิงบอกก็จะไปเองไม่ใช่อะค่ะ
ปัญหาก็คือว่า พูดได้พูดเอาหรือเปล่า
อ่าเหมือนที่ว่าต่อสายคุยกับทรัมป์อะไรเงี้ย
ปัญหาในที่เขาตั้งคำถามว่าที่เขาเลื่อนนัดเนี่ย ความเป็นจริงว่าได้ไปนัดกับเขา และเขารับนัดแล้วหรือยัง
อ่าคิดไปเอง
คือหมายความว่าเขาเลื่อนนัดหรือว่าเขารับนัดแล้วหรือยัง
หรือเขา ไม่ <laughs>
เพราะนี่นะครับ ในเรื่องการเจรจาในลักษณะอย่างนี้เนี่ยโอกาสเลื่อนนี่ยากอยู่แล้วนะ ถ้ามันไม่มีเหตุ
อืม
นะครับภัยพิบัติ ธรรมชาติการก่อการร้าย การเจรจาระดับนี้เนี่ยโอกาสเลื่อนเนี่ยยาก แล้วเลื่อนก็มันมีสองแบบ
ค่ะ
หนึ่ง เลื่อนแบบไม่มีกำหนด กับเลื่อนที่มีกำหนด
อืม
ของเราเนี่ยเลื่อนแบบไม่มีกำหนดนะ
ใช่ค่ะ
เลื่อนแบบไม่มีอนาคต นะครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ คือความจริงเนี่ยถ้า รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขาเห็นคุณค่าของทางรัฐบาลไทยเนี่ย ถ้าจะมีการเลื่อนก็ต้องมีการนัดหมายกันใหม่ เพราะว่าเช่นว่าถ้าบอกว่าเลื่อนเพราะเราส่งชุดล่วงหน้าไปเนี่ย
อืม
เอาถ้าเลื่อนแล้วจะต้องวันไหนอ่ะ ไอ้นี่ไม่บอกเลยเลื่อนก็ เลื่อนไปก่อน
<chuckles>
เห็นไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็ให้เห็นว่า ไอ้การที่ทางการไทยที่เดินเกมเนี่ยดูเสมือนบางเวลาเอาใจอเมริกา แต่ต้องไม่ลืมว่าทำนี่ America first นะ
อืม
อเมริกาต้องมาก่อนเหมือนที่เราชูคำขวัญประเทศไทยต้องมาก่อน จีนเอา ทำไมประธานาธิบดีสีเขาเยือนกัมพูชาเวียดนามมาเล และไม่เยือนไทย ทั้งเรามีวาระเรื่องความสัมพันธ์ นะครับ ครบรอบ แต่ว่าเขาก็ข้ามประเทศไทยและพร้อมๆก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ย หายไปเป็นจำนวนมาก และไม่ได้มากเนี่ยครับมาก
<chuckles>
ๆสถานการณ์กันแบบนี้เนี่ย ถ้ายังไม่รู้สึกรู้สาเนี่ย ยังไม่รู้สำนึกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
นะครับนี่คือบริบทนะครับของข้างบ้าน ที่เราเป็นปัญหากันมาโดยตลอด
แต่เห็นคุณพิชัยชุนหวชิระนะคะ เขาก็บอกว่าไปเร็วไปก็ไม่ดี ถ้าช้ากว่าคนอื่นก็ไม่ดี เหมาะสมที่สุดเนี่ยเราอยู่กลางๆเกือบท้าย เราจะได้รู้ว่าควรจะทำอย่างไร
เอาแล้วไปประกาศให้คนไทยรับรู้ทำไม ทำไมไม่คิดก่อนล่ะ นึกออกไหมเอาถ้าคุณมีนโยบายแบบนี้ แล้วคุณไปอ้างว่าต้องเดินทางไปประชุมวันที่23 เมษายนทำไม เอา ใครไปบังคับคุณให้ไปวันนี้ป่ะ นะครับเพราะนี่เป็นการแก้ตัวหลังหวยออกรู้อย่างนี้นะครับ
ซื้อตัวนี้ดีกว่า <chuckles> กะแล้วต้องเลขนี้
ซื้อตัวนี้ดีกว่า
แต่ว่าไม่ได้ซื้อ
อันนี้นี่ฟิวนี้
<chuckles>
<laughs> ยังอุ่นหน้าอุตส่าห์ยังมาอวดได้ คือชิบหายแล้วมาอวดได้ เพราะนี่นะครับคนที่เป็นรัฐบาล เป็นรัฐมนตรีเป็นหน้าตาของประเทศเนี่ย คือคุณเอาประเทศไปละเลงเล่นไม่ได้ถ้าคุณคิดว่าจะไปเจรจาตอนท้ายเนี่ย แล้วคุณส่งชุดล่วงหน้าไปนัดหมายให้หน้าแตกหน้าแหกทำไมอ่ะ
อืม ทีนี้คุณอิงค่ะเขาก็ชี้แจงเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่ามีสาระสำคัญบางอย่างที่สหรัฐ request กลับมาให้เราทบทวนในเรื่องที่จะไปเจรจา ซึ่งจะมีการนัดหมายกันใหม่อีกครั้ง เธอว่างี้
คือก็พูดกันไป นะครับสองคนนี้ให้การไม่ตรงกัน นะครับคือไอ้นวลเขาส่ง ก็ส่งนะครับว่ามีให้ไปแก้ แต่ทางนี้บอกไม่ใช่
อ่า
timing มันไม่ได้
อ่าฮะ
รีบไปก็ไม่มีประโยชน์ช้าไปก็ไม่มีประโยชน์
อ่า
นะครับ
เราไปกับกลางๆค่อนท้ายๆหน่อยดีกว่า
คนพอดี พูดง่ายๆว่าเห็นข้อสอบเพื่อนก่อน นะครับตอนแรกโชว์พราวทีมไทยแลนด์สู้ๆนะครับแต่พอปัญหาว่าพอเขาเลื่อนเห็นไหมอธิบาย
อ่า
นี่นัดหมายกันใหม่ไอ้นี่ว่า ไปเจรจารีบไปมันก็ไม่ดี คือชิบหายแล้วไง นะครับยังอธิบายให้ดูดีได้ เหมือนคนบ้านผมมีเรื่องเล่า ตกต้นตาล นะครับคนตกใจกันหมด ปรากฏว่ามันลุกขึ้นยืนได้นะคนตก
เพราะว่ามันสูงใช่ไหมคะ
ตกหนักคิดว่าไม่รอดละ
อืม
ตกขึ้นมายังโบกลงมาข้างพื้นโบกมือยิ้ม และเดินไปตายที่กองฟาง
โอ้โห
อุตส่าห์โชว์ฟอร์มอยู่อีก
อ๋อ กลัวเสียฟอร์ม
กลัวเสียฟอร์มกลัวเสียฟอร์มยังรักษาหน้ารักษาตา รักษาฟอร์มนะครับจนถึงวินาที
ว่าเออไม่เป็นไร <laughs> แต่คืออาการหนักแล้ว
แล้วก็ไปตายที่กองฟาง
โอ้
ไอ้นี่ก็เหมือนกัน ยังอุตส่าห์มีฟอร์มอยู่อีก ปัญหาว่าคุณไม่เหลืออะไรแล้วไง
อืม
อย่างที่เขาตั้งคำถามว่าเอ๊ะเขารับนัดคุณหรือยังวะที่เขาเลื่อนนัดอ่ะ
อืม
เพราะนี่ครับถ้าเรื่องการนัดหมายเนี่ย มันต้องมีการกำหนดเพราะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมระยะเวลา นัดที่ไม่ เขาเรียกว่านัดที่ไม่มีการระบุวันเนี่ยในการเลื่อนเนี่ย มันก็มีข้อสงสัยหลายประการ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า รัฐบาลนี้เนี่ย นะครับรัฐบาลปัจจุบันนี้ จะมีโอกาสได้ไปเจรจาหรือเปล่า
โอ
หรือจะเป็นรัฐบาลหน้า
้ โอ้
แล้วให้ดู EU อีกที่ นะครับให้ดูปรากฏการณ์ EU นะเขาประนามนะครับแต่ว่าเขายังไม่ลงดาบเรื่อง FTA ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การเดินเกมแต่ละเรื่อง เห็นไหม ความที่ว่าเนี่ยนะครับ บางวันเอาใจอเมริกา บางวันเอาใจจีน และสุดท้ายทั้งจีนทั้งอเมริกาเนี่ย เขาไม่ไว้ใจ
ไม่ไว้ใจเรา
เห็นไหม วันจะเอาใจจีนก็เรื่องอุยกูร์ วันเอาก่อนหน้านี้เอาใจอเมริกาให้สร้างกงสุล
อ่า อ่า
นะครับที่เชียงใหม่
แล้วก็อินโดแปซิฟิกใช่ไหมคะ
อินโดแปซิฟิกแจสแม็กไมตรีและการพาณิชย์ อะไรก็ได้ แต่ว่าท้ายที่สุดไง การถ่วงดุล หรือการสร้างความสมดุลเนี่ย มันต้องมีความจริงใจ
อืม
ไม่ใช่ความกะล่อน
อ๋อ
การดำเนินการนโยบายนี่นะครับแม้ว่าจะต้อง สร้างความสมดุลระหว่างมหาอำนาจ ที่ไม่ลงรอยกันนั้นเนี่ย หลักที่สำคัญ มันก็คือเนี่ยนะครับ คือประเทศของเราเนี่ย จะต้องมีความชัดเจนเราต้องขึงเรื่องของเราก่อน ว่าเราเนี่ยนะครับมีบริบทอย่างนี้ เราเป็นชาติที่มีเอกราช และขณะเดียวกันนั้นนะครับเรา ดำรงตน นะครับถ้ายืนความเป็นกลาง เราก็ต้องขึงว่าอะไรได้อะไรไม่ได้ นะครับประเทศที่มีเกียรติก็อย่างนั้น แต่วันหนึ่งเอาใจ มหาอำนาจชาตินี้ นะครับอีกวันหนึ่งไปเอาใจมหาอำนาจชาตินี้เขาก็ว่ากันล่อน เห็นไหม ท้ายที่สุดไม่ได้รับความไว้วางใจ แต่ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยสร้างความชิบหายกับประเทศ ทั้งสองแบบ ในการที่ไปเอาใจของแต่ละมหาอำนาจ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับคือการเอาใจแบบจริงใจ กับไม่จริงใจนี่มันต่างนะ คือต้องรู้ว่าเนี่ยนะครับว่าเขาระดับโลก
อืม
นะครับเขารู้นี่ว่าจริงใจไม่ว่าจริงโจ้
อืม
นะครับว่าไอ้ศิลปะทางการทูตเนี่ย มันเป็นศาสตร์และศิลป์ที่สำคัญว่าประเทศไทยจะอยู่รอดอย่างไร ไอ้ทฤษฎีแบบไอ้เสรีไทยสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย นั่นใช้ได้ครั้งเดียวนะครับแต่บริบทนั้น มาใช้เนี่ยนะครับ แบบลักษณะเนี่ยนะครับ ที่มัน พี่นอบพี่เทา แบบไม่จริงใจ นะครับแบบมะกอกสามตะกร้าปลาไม่ถูกเนี่ย เขาก็สั่งสอนให้เห็นว่า คุณมาอยู่ในบริบทแบบนี้ในเวทีโลกไม่ได้ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ ก็มีชาติที่โดนอเมริกาขึ้นกำแพงภาษีเต็มกันไปหมด
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำก็โดนคนอเมริกันขับไล่ และนี่นะครับเวลาถอยก็ถอยกรูดมึนหัวกันอยู่เหมือนกัน
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าไอ้ทางการไทยเนี่ย ถ้าคุณคิดว่าถ้าคุณเนี่ยนะครับไอ้การคิดตอนหลังมันฉลาดแล้ว ที่คิดว่ารอจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่พี่ชัยเขาพูด แต่คุณคิดก่อนได้ ไม่ใช่ว่าชิบหายก่อนแล้วมาคิด เอาอายขายขี้หน้าก่อนแล้วมาคิดเห็นไหมมันจะมีความต่างกัน นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างราคาแพงที่สุดนะครับทีนี้เนี่ยนะครับ สถานการณ์ถัดจากนี้ไปให้จับตา EU อีกนะ
อืม
นี่เราเจอเราเห็นจีนแล้วนะเห็นอเมริกาแล้ว ดูมาตรการลงทัณฑ์จาก EU นะครับซึ่งคงจะมีความชัดเจนตามลำดับ